ก่อนจะไปฟังเรื่องหลอนกันต่อนะครับ ผมมีอะไรมาบอก ตอนนี้ Ophtus Collab กับเรื่อง Spy X Family แล้ว ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น ทำแว่นมาสองรุ่น คือแว่นวัคคุวัคคุและ Spy Game ที่น่าสะสม เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม นี่คืองานละเอียดแบบใส่ใจทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นแว่นหรือตัวกล่อง นี่คือ ดี เอ็น เอ ที่แท้จริงของ Spy X Family ความพิเศษคือแว่นรุ่นนี้มาพร้อมการ์ดลับที่ต้องใส่แว่น Spy Game เท่านั้นถึงจะเห็นภารกิจลับที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะรุ่นนี้ผลิตจำนวนจำกัดหายากแน่นอน พิเศษสำหรับชาวหลอนก่อนนอน ใช้โค้ด Before Sleep ลดทันที หนึ่งร้อย บาท เรื่องที่หนึ่ง ระยองสยอง ยูเพิ่งสอบกลางภาคเสร็จ เลยนัดกับเพื่อนๆและรุ่นพี่ ว่าจะไปเที่ยวไหนกันดีหยุดตั้งสามวัน เพื่อนของยูที่ชื่อนัดดาก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยไปทะเลกันไหม จากนครนายกไประยองนี่ก็แค่ปากซอยเองนะเว้ย เจ๊ตั้มกับเธอรุ่นพี่ก็เห็นด้วย การเที่ยวในครั้งนี้จึงมีด้วยกันสองแก๊ง คือแก๊งของเจ๊ตั้ม สมาชิกก็จะมีตั้งแต่เจ๊ตั้ม พี่ทีม พี่น้ำพุ แล้วก็พี่กาย ส่วนแก๊งของยูก็จะมียู มีเป้ย มีเนเน่ ออน น้ำอิง แล้วก็พลิ้ว ระหว่างขับรถไประยองกันนั้น ยูกับเจ๊ตั้มก็นั่งหารือกันว่า รีสอร์ทตรงไหนสวยและติดทะเล จนไปเจอเข้ากับพูลวิลล่าที่หนึ่ง มีสระน้ำในตัวด้วย ก่อนจะเข้ารีสอร์ท ค่ำวันนั้นพวกเราก็แวะกันที่ตลาดแถวนั้นก่อน หาทั้งของกินและเครื่องดื่ม จะพกกันไปกินที่รีสอร์ท ทุกอย่างก็ปกติดี จนกระทั่งออนกับเป้ย เดินเข้ามาหายูแล้วก็พูดขึ้นว่า แก ฉันกลัวยายคนนั้นว่ะ เหมือนยายแกมองพวกเราตลอดเวลาเลยอะ ยูมองตามไปยังจุดที่เพื่อนบอก แล้วก็เห็นว่ามียายคนหนึ่งยืนยิ้มอยู่ แกยืนหลบอยู่ในมุมมืดของตึกหนึ่ง ไม่มีแสงจากหน้าร้านขายของกระทบไปถึง แต่ก็ยังพอมองเห็นว่ายืนมองและยิ้มมาให้จริงๆ ยูก็ได้แต่ปลอบใจออนกับเป้ยไปว่า ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ยายแกก็คงเป็นคนขายของแถวนี้แหละ จนมาถึงรีสอร์ท เช็คอินกันไปได้สักพัก อาหารเครื่องดื่มต่างๆก็อลังการมาก จู่ๆพลิ้วก็เดินมาบอกว่า ยู ทำไมรีสอร์ทนี้ถึงมีคนแก่ออกมาเดินข้างนอกบ้านวะ ยูจึงถามกลับไปว่า เดี๋ยวคนแก่ที่ไหน นี่มันจะห้าทุ่มแล้วนะ พวกเรามาก็ไม่มีคนอื่นแล้ว แต่ทั้งหมดก็คิดเอาว่าอาจจะเป็นคนสวน เจ๊ตั้มได้ยินก็เลยเดินออกมาเรียกให้ทุกคนเข้าบ้านอย่าเอาเลือดไปบริจาคยุง แต่ระหว่างที่พากันเดินเข้ามานั้นเจ๊ตั้มก็บอกกับยูว่า แต่ฉันเห็นเหมือนที่เพื่อนแกบอกจริงนะยู ที่ว่ามีคนแก่มาเดินอยู่อะ คนแก่ใส่ผ้าถุงอะมึง หล่อนไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยขนลุก ยังไม่ทันจะรู้เรื่องดีพี่น้ำพุที่กำลังช่วยคนอื่นถือของอยู่ก็หันมาบ่นกับพวกเราว่า นี่คุณพวกมึงครับจะซุบซิบกันไปถึงไหนเนี่ย ตอนอยู่บนรถพวกมึงไม่คุยกันเหรอ มาช่วยยกของด่วน หลังจากนั้นปาร์ตี้สังสรรค์ของทุกคนก็เริ่มขึ้น พวกของเจ๊ตั้มก็นั่งดื่มเบียร์กันไปส่วนพวกของยูก็เปิดเพลงของวงกามิกาเซ่ขึ้นมาเต้น เต้นกันแรงมากจนมีจังหวะหนึ่งที่เนเน่เหมือนจะลื่นพลัดตกลงไปในสระน้ำ ทำเอาทุกคนที่เห็นก็พากันหัวเราะท้องแข็ง หลังจากนั้น เวลาล่วงเลยไปจนเกือบจะถึงตีสอง หลายคนขึ้นไปนอนบนห้องแล้ว ที่สระน้ำเหลือพี่กายกับเจ๊ตั้มแล้วก็อยู่ที่นั่งกินขนมแล้วก็พูดคุยกันอยู่ จากนั้นทั้งสามคนก็ได้ยินเสียง เหมือนมีคนเดินอยู่นอกกำแพงของรีสอร์ท พี่กายเป็นกระเทยปากไวเลยพูดออกมาว่า ตัวอะไรของมันออกมาเดินตอนตีสองวะ เจ๊ตั้มได้ยินเลยพูดดุขึ้นมาว่า อีปากเปราะ กลางคืนเขาไม่ให้ทักอะไรที่มองไม่เห็นมึง ซึ่งเสียงเดินนั้นก็เหมือนจะใกล้เข้ามาทุกที อยู่เลยชวนทุกคนขึ้นไปอาบน้ำนอน พูดเสร็จพวกเราสามคนก็พากันรีบจ้ำอ้าวเข้าบ้าน แต่ยูได้หันกลับไปมองตรงประตูกระจกอีกครั้งจังหวะนั้นทำเอายูขนลุกมากเพราะเห็นหญิงแก่คนเดิมคนเดียวกันกับที่เจอที่ตลาดกำลังเกาะกำแพงรั้วไม้อยู่ ชะเง้อมองมาแล้วก็ยิ้มมาให้ ยูกลัวมากเลยรีบขึ้นไปบนห้องไปรวมตัวอยู่กับเพื่อนๆ เป้ยที่เห็นยูวิ่งมาเหมือนควายหายเลยสอบถามว่า เป็นอะไรอ่ะวิ่งหน้าตาตื่น เจอผีแบบที่พวกเราเจอแล้วเหรอ เป้ยถามแต่ยูไม่กล้าตอบแต่เนเน่ที่เป็นคนเดียวในกลุ่มที่ยังไม่เคยเห็นยายคนนั้นก็เลยพูดมากับอากาศว่า อาเห็นกันหมดแล้วไม่ต้องมาให้เห็นเด้อไม่อยากเห็นเด้อ และด้วยความที่ออนมันเพลียมากแถมพวกเราก็คุยกันเสียงดัง มันก็เลยตะโกนด่ามาว่า คุยอะไรกันนักกันหนาวะ กูจะหลับจะนอนเฮ้ย ผีที่ไหนเดี๋ยวกูเอาตีนยัดปากแม่ง เช้าวันต่อมาทุกคนก็ตื่นขึ้นมาปกติไม่มีอะไร มีแต่ออนที่เหมือนจะผิดแปลกไปคือเดินออกมาจากห้องแบบขากระเพลก น้ำอิงที่ยืนอุ่นของกินอยู่ก็เลยสอบถามออนขึ้นมาว่าขาเป็นอะไร ออนทำหน้าปั้นยากพูดกลับมาว่า คือถ้าเล่าไปแล้ว พวกมึงจะเชื่อไหมวะ อยู่ที่นั่งกินเบียร์อยู่ก็เลยพูดว่า จะเล่าอะไรแกก็เล่ามาเลยอย่าไปงึมงำงำงำ ออนเลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ออนหลับอยู่เมื่อคืนทุกอย่างก็ดูปกติดีแต่เหมือนออนจะได้ยินเสียงคนหัวเราะแล้วมันก็ดังมากขึ้นเรื่อยๆ ออนเลยใช้เท้าถีบไปทางเสียงนั้น สัญชาตญาณคนง่วงมันทำไปแบบนั้นเอง แต่แล้วขาของออนก็เหมือนจะไปติดเข้ากับอะไรสักอย่าง แล้วมันก็เริ่มทำให้ออนเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆจนออนต้องลืมตาขึ้นมาดู ในเงามืดสลัวนั้น สายตาค่อยๆปรับสว่างใช้ในความมืด จนเห็นว่าเท้าของตนเองขณะนี้เข้าไปอยู่ในปากของยายคนหนึ่ง แล้วยายคนนั้นก็จับขาของออนยัดเข้าไปในปากตนเองมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่จะเริ่มใช้ฟันกัด ออนไม่พูดเปล่ายังโชว์ขาของตนเอง ที่มีรอยกัดรอยฟันบนขาขาวๆให้ดู เวลาล่วงเลยไปจนถึง สิบเอ็ดโมงพี่ทีมก็ชวนทุกคนไปหาร้านนั่งกินริมชายหาด พอไปถึงก็สั่งอาหารกันบางคนก็ไปเล่นทรายบางคนก็ไปเช่าห่วงยางเล่นน้ำ ถ่ายรูปลงสตอรี่กันสนุกสนาน พอให้ลืมเรื่องที่น่ากลัวได้บ้าง อยู่ก็นั่งแช่น้ำอยู่ริมหาดปล่อยใจไปกับสายน้ำ จนเป้ยตะโกนบอกว่าอาหารมาพร้อมแล้ว ยูกำลังจะลุกไปหาทุกคนแต่ขายูก็เหมือนโดนดึงลงไปในน้ำ ทั้งๆที่จุดที่นั่งอยู่นั้นตื้นมาก ทำยังไงยูก็ลุกไม่ขึ้นขาเหมือนโดนทรายดูดลงไปเรื่อยๆ และน้ำก็พัดไปในที่ลึกๆโดนลากออกไปจนเกือบจะถึงอก ตัดสินใจลองมุดหน้าลงไปดูแล้วยูก็เกือบกรีดออกมาในน้ำเพราะสิ่งที่ยูเห็นคือยายคนเดียวกันกับที่เห็นที่ตลาด คนเดียวกันกับที่เห็นเมื่อคืนตอนที่มาเกาะอยู่ที่ริมรั้ว และน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่มาอมขาของออนเมื่อคืน ซึ่งตอนนี้ยายคนนั้นกำลังดึงขาของยูอยู่ แล้วก็มีเสียงก้องขึ้นในน้ำดังขึ้นมาว่า ร่างของพวกมึงสวยดี กูจะกินให้หมดเลย ยูพยายามผุดหัวขึ้นจากน้ำและตะโกนเรียกให้คนมาช่วย เจตั้มและคนในกลุ่มเห็นเข้าก็ตกใจที่เห็นยูกวักไม้กวักมืออยู่กลางทะเล ซึ่งก็ออกมาไกลจนเห็นทุกคนตัวเล็กๆทั้งหมดจึงรีบออกมาช่วยเอาห่วงยางติดมือกันมาด้วย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยูนั้นกลัวมากกลัวว่าร่างตนเองนั้นจะไม่ได้กลับมาบนฝั่งอีกแล้ว โชคดีที่ยังบุญรักษา พอกลับมาที่รีสอร์ทได้ทั้งหมดก็พากันเช็คเอาท์กลับบ้านในทันที ทั้งๆที่เพิ่งนอนไปได้เพียงแค่คืนเดียว ขอขอบคุณคุณยูกับเรื่อง ระยองสยอง เรื่องที่สอง เข้าค่ายพักผ่อน สวัสดีค่ะพี่ๆทีมงานหลอนก่อนนอนทุกท่านขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่อว่าพีชตอนนี้อายุได้ยี่สิบสองปีแล้ว แต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นตอนพีชอายุประมาณสิบสี่ ในช่วงม.สอง พีชนั้นเรียนอยู่ในห้องกิฟต์ซึ่งทางโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมไปเข้าค่ายพักผ่อน เป็นแบบนี้ทุกๆปีหลังสอบ final เสร็จ โดยในปีนั้นเป็นการพาไปพักผ่อนที่ริมทะเลแห่งหนึ่ง ที่พักริมทะเลนั้นเป็นบ้านพักทหารหลายๆหลัง ที่ชั้นล่างจะเป็นห้องก่อปูนส่วนชั้นสองจะเป็นห้องที่ทำจากไม้ ด้านหลังและข้างๆบ้านหลังสุดท้ายจะเป็นป่าทึบที่ดูน่ากลัวซึ่งพีทและเพื่อนกลุ่มหนึ่งได้นอนหลังสุดท้ายนี่เอง วันนั้นหลังจากที่ร่วมทานข้าวกันและทำกิจกรรมยามเย็นกันเสร็จแล้ว ทุกคนก็ทยอยกันขึ้นรถบัสกลับมาที่บ้านพักในเวลาห้าทุ่ม หลังจากอาบน้ำและเตรียมตัวที่จะเข้านอน เพื่อนร่วมห้องที่ชื่อว่าอาณาก็ได้บอกขึ้นมาว่าปวดท้องมากเลย มองไปก็เห็นเขากำลังนอนขดตัวอยู่บนเตียงณตอนนั้นไม่มีใครมียาแก้ปวดท้อง แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเดินออกจากบ้านหลังสุดท้ายเพื่อไปหาพวกอาจารย์ที่บ้านหลังแรก เพราะบรรยากาศมันน่ากลัวมากและตอนนั้นมันก็เลยเที่ยงคืนแล้ว มันทั้งมืดและมีป่าแถมหน้าบ้านพักที่พีชพักอยู่นั้นก็ยังมีศาลร้างตั้งอยู่ด้วย พีชเลยขออาสาจะไปให้เองเพราะส่วนตัวพีชเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกแต่มักจะได้ยินแค่เสียงแปลกๆได้ยินบ่อยๆมันก็ชินเลยอาจจะเรียกได้ว่าใจกล้ากว่าเพื่อนๆหน่อยหนึ่ง แต่โชคดีที่สเตฟานีเพื่อนร่วมห้องลูกครึ่งไทยอเมริกัน ได้ยินเข้าก็อาสาจะไปเป็นเพื่อน มารู้ทีหลังว่าสเตฟานีนั้นก็มีสัมผัสที่หกเช่นกันแต่ของเธอจะเป็นการเห็นภาพมากกว่าได้ยินเสียง พีชและสเตฟานีได้เดินลงมายังชั้นล่างของบ้านพัก แล้วก็ได้พบกับเพื่อนสาวอีกสองคน ชื่อว่าปิ๊กและเนิร์ส สองสาวตัวแรงประจำกลุ่ม จึงถามว่าจะไปไหนหรอ เล่าให้ฟังปิ๊กกับเนิร์สก็อาสาจะไปด้วย จนมาถึงบ้านพักหลังแรก เป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เป็นบ้านไม้สองหลัง มีใต้ถุน และมีทางเดินเปิดตรงกลาง สามารถเดินข้ามหากันได้ คล้ายๆกับเรือนโบราณสมัยก่อน ข้างๆบันไดขึ้นบ้านนั้น มีต้นโพขนาดใหญ่สูงสง่า แต่ตอนกลางคืนมองแล้วก็น่ากลัว จังหวะที่ก้าวเท้าเหยียบขึ้นบันไดขั้นแรก ไฟรอบๆบ้านจู่ๆก็เกิดดับไปชั่วขณะ ทุกคนจึงหยุดเดินกันโดยปริยาย ก่อนที่ไฟนั้นจะเปิดขึ้นมาอีกครั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม พอขึ้นมาถึงด้านบน พวกเราก็เลือกที่จะเคาะห้องทางขวาที่ใกล้ที่สุด ยืนรอแต่ก็ไม่มีใครมาเปิด สิ่งที่แปลกก็คือมีเสียงเคาะ เป็นเสียงเคาะดังกลับมาจากด้านใน แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กๆ เป็นเสียงคล้ายเด็กทั้งชายและหญิง ในตอนนั้นพีชเริ่มตังหงิดใจ เพราะบ้านพักโซนนี้มันเป็นโซนหญิงล้วน จะมีผู้ชายได้ยังไง แต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไร ปิ๊กก็เคาะประตูอีกรอบด้วยความฉุนเฉียว เฮ้ย นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วนะ ดึกแล้วด้วย นี่จะมาเอายาให้เพื่อน จากนั้นเสียงหัวเราะในห้องก็เงียบไป ครู่หนึ่ง ประตูไม้นั้นก็ได้แง้มออกมา แง้มออกมาเล็กน้อยประมาณ สี่สิบห้า องศา ประตูไม้เก่าๆ ส่งเสียงเอียดอาร์ตอย่างน่าหวาดเสียว พาพวกเราต้องก้าวถอยหลังออกมาคุมเชิง ภายในห้องมืดและเงียบ มืดจนไม่เห็นอะไรข้างในเลย ทันใดนั้น ประตูก็ถูกดึงปิดกลับไปอย่างรวดเร็ว เกิดเสียงกระแทกดังจนน่าใจหาย พีชเองได้แต่ยืนทำหน้าเหวอ เพราะสิ่งที่เห็นในตอนนั้น คือแขนเล็กๆสีดำ ยื่นออกมาเพื่อดึงลูกบิดประตูกลับไป มันเหมือนเนื้อที่ไหม้เกรียมจนดำ เล็กเรียวเหมือนมือเด็ก แต่ส่วนแขนนั้นดูยาวผิดปกติ ปิ๊กและเนิร์สยังคงโวยวายอยู่ อาจเพราะทั้งคู่ไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น และคิดว่าคงเป็นเพื่อนแกล้ง จนในที่สุดประตูก็เปิดขึ้นอีกครั้ง รอบนี้ภายในห้องมีแสงไฟเปิดขึ้น พร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตู หน้าตาของเพื่อนดูงัวเงีย พร้อมกับทรงผมที่บอกว่ากำลังนอนได้มันมาก พอรู้มาว่ามาตามหายา ก็ชี้ไปยังห้องที่พวกอาจารย์อยู่ ห้องของอาจารย์เป็นห้องเล็กๆมีหน้าต่างบานเกล็ดมัวๆอยู่หน้าห้อง ปิ๊กจึงลองส่องดูแล้วก็เห็นเงาดำๆนั่งอยู่ที่เตียง พวกเราจึงร้องเรียกอาจารย์จนภายในห้องนั้นเปิดไฟขึ้น แล้วอาจารย์สาวคนหนึ่งก็เดินออกมา สีหน้างัวเงียสุดฤทธิ์อีกคน มองเข้าไปก็เห็นอาจารย์อีกคนนอนอยู่ เหนือจึงถามอาจารย์ว่าอยู่ที่ห้องกันกี่คน แกก็ตอบมาว่าห้องนี้นอนกันแค่สองคนเท่านั้น แต่ปิ๊กก็หันมาบอกกับทุกคนว่าตนเองเห็นสาม คุยกันได้ไม่ทันรู้เรื่องก็ต้องรีบเอายากลับไปให้เพื่อนแล้ว ตลอดทางกลับนั้นพีชยังคงเดินนำหน้าสเตฟานี่ที่ไม่ได้พูดอะไรเลยอยู่ๆก็รีบวิ่งมาเกาะที่แขนโดยที่ไม่ได้พูดอะไรอยู่เหมือนเดิมแต่สีหน้านั้นบอกเรื่องราวออกมาเป็นล้าน พีชไม่กล้าถามรอกลับไปถึงห้องก่อน ระหว่างนั้นพีชก็เริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนคุยซุบซิบลอยมาจากในราวป่า นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่สเตฟานี่นั้นหวาดกลัว จนกระทั่งถึงบ้านพักพวกเราก็เอายาให้อาณาและเข้านอนโดยไม่ได้พูดอะไรกันเลย เช้าวันต่อมาหลังจากที่ออกจากพื้นที่นั้นแล้วสเตฟานี่ก็ได้บอกว่า เห็นมือเล็กๆที่ยื่นออกมาปิดประตูเหมือนกัน และระหว่างที่เดินกลับนั้นสเตฟานี่เองก็เหลือบไปเห็นเงาดำๆหลายเงาทำท่าเหมือนกำลังแอบมองมาจากหลังต้นไม้ มีหลายเงาแอบมองอยู่ตลอดทางจึงได้รีบเดินมาเกาะแขนพีช จนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาได้แปดปีแล้วสิ่งที่เจอในวันนั้นยังคงเป็นการเจอสิ่งเหนือธรรมชาติที่เรียกได้ว่าชัดเจนและน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ขอขอบคุณคุณพีชกับเรื่อง เข้าค่ายพักผ่อน เรื่องที่สามแผลสยอง ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รามและเพื่อนๆที่ทำงานต้องไปเก็บข้อมูลทางวิชาการป่าไม้ไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่อุทยานแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นจะมีเขื่อนขนาดใหญ่และแพสำหรับนักท่องเที่ยวบริการด้วย ทีมงานทั้งหมดมีด้วยกันเจ็ดคน แบ่งเป็นผู้หญิงสี่คนได้แก่พลอยแนนแอนและโบ ส่วนพวกผู้ชายนั้นก็คือสามคนได้แก่รามพี่ไอซ์และน้องนนท์ พวกเขาเลือกที่จะพักในแพแห่งหนึ่งโดยที่มีห้องพักส่วนตัวหน่อยเขียนติดหน้าห้องเอาไว้ว่าห้องสีแดง อธิบายคือตัวแพนั้นจะมีโครงสร้างแบบโถงกว้าง ตรงกลางจะเป็นทางเดินยาวและห้องพักเล็กสามห้องติดกัน โดยห้องสีแดงจะอยู่ท้ายสุดและเป็นห้องเดียวที่พวกเขาได้จองไว้ ส่วนทางฝั่งขวาจะเป็นห้องพักรวมที่มีห้องน้ำในตัว พวกผู้หญิงในทีมรู้สึกไม่สบายใจกับห้องสีแดงจึงขอว่าจะไปนอนในห้องพักรวมแทนทำให้พวกผู้ชายต้องพักในห้องสีแดงกัน คืนนั้นทั้งหมดได้ร่วมกันทำอาหารเย็นกินกันจนดึก พอสักประมาณเที่ยงคืนหลายคนก็ทยอยกันเข้าไปนอน รามเองก็ชักจะเริ่มง่วงจึงตามพวกเขาเข้าไปในห้องสีแดง เมื่อเข้าไปภายในห้องรามก็เห็นนนนอนหันหลังให้หน้าต่าง ชิดผนังและคลุมโปงขดตัวไว้ เขาก็คิดว่านนคงจะหนาวจึงไม่ได้ใส่ใจอะไรต่อ หลังจากรามล้มตัวนอนก็ได้ยินเสียงแอดดังมาจากหน้าต่างที่มันค่อยๆแง้มออกเองทั้งๆที่ตอนนั้นก็ไม่มีลม เสียงมันดังยาวและหลอนมากเหมือนกับอยู่ในหนังผีเลย ด้วยความกลัวเขาจึงขยับไปนอนใกล้น้องนนท์แต่ไม่นานก็ได้ยินเสียงดังขึ้น เสียงมันดังจ๋อม จ๋อม คล้ายกับคนพายเรือใกล้หน้าต่างมาพร้อมกับเสียงหน้าต่างที่แง้มออกเองอีกครั้ง รามตัดสินใจคลุมโปงและผล็อยหลับไปในที่สุด พอชักจะเคลิ้มเคลิ้มรามก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อรู้สึกว่ามีคนมานอนเบียดจากด้านหลัง พอหันไปดูก็พบว่าพี่ไอซ์กำลังมานอนเบียดอยู่ในตอนนี้ รามได้ยินเสียงเดิมอีกครั้งเป็นเสียงคนพายเรือและบานหน้าต่างที่ค่อยๆแง้มออก แต่พี่ไอซ์ก็กระซิบมาเบาๆว่า ไม่ต้องสนใจ นอนไปนอนไป จนกระทั่งตีห้าเสียงกรีดร้องของพลอยก็ปลุกให้ทุกคนในแพแห่งนี้ตื่นขึ้น ตามด้วยเสียงวิ่งตึงตังดังมาจากบนโถงทางเดินของแพ ทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมกันเห็นพลอยกำลังร้องไห้และบอกว่าไม่อยากจะอยู่ที่นี่ต่อแล้ว รามและทีมงานที่เหลือจึงเริ่มสงสัยแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ต้องรอให้ฟ้าสว่างขึ้นเสียก่อน ซึ่งก็ไม่มีใครจะนอนหลับลงแล้วจึงพากันพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่แต่ละคนเจอกันมา รามเองนั้นเล่าว่า เมื่อคืนเนี่ย ผมได้ยินเสียงพายเรือ มันดังจ๋อมๆใกล้ริมหน้าต่างเนี่ยพี่ และเสียงหน้าต่างก็แง้มออกผมเลยนอนคุมโปงจนหลับไปอ่ะ ส่วนนนท์ก็รีบเสริมเช่นกัน โอ้โหถือว่าพี่โชคดีแล้วล่ะได้ยินแค่เสียง ผมนี่นอนอยู่ดีๆนะครับ ได้ยินเสียงแอดของหน้าต่างใช่ไหม พอหันไปดูเจอมือคนครับพี่ คือมันมีมือคนมาเกาะอยู่ริมหน้าต่างเนี่ย ผมนี่ผมนี่เลยอ่ะ รู้เลยว่าไม่ใช่คนแน่ๆ <laughs> ก็เลยรีบหันหลังไว้ไงแล้วก็นอนคุมโปงอ่ะคือแบบแล้วก็หลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พี่ไอฟังแล้วก็นิ่งคิด ก่อนจะบอกในส่วนที่ตนเองก็เจอมาเช่นกัน กูก็ได้ยินในเสียงดังจ๋อมๆเหมือนคนพายเรือ แล้วมันมีเสียงพูดด้วยนะ เสียงมันลอยมากับลมเว้ยผ่านทางหน้าต่างที่มันแง้มนั่นแหละอืมแต่กูไม่เห็นมือนะ คือเสียงนั้นน่ะมันพูดขึ้นมาว่า มาอยู่ด้วยกันเถอะ อะไรอย่างเงี้ย คือเสียงมันยันยานยาวๆกว่านี้อีกนะเออกูเลยมานอนเบียดมึงไงไอ้ราม กูไม่ได้คิดอะไรแบบที่มึงคิดนะ ฝั่งผู้หญิงก็เริ่มเล่าให้ฟังบ้าง เริ่มจากที่แนนนั้นบอกว่า คือตอนตีห้าหนูตื่นขึ้นมาล้างจานกับพลอยไงเป็นคนนิสัยดีไง ก็เลยได้ยินเสียงพายเรือดังมาจากไกลๆใช่ป่ะ ถามพลอยว่าได้ยินไหมพลอยก็บอกว่าได้ยิน แต่ไม่นานก็มีเสียงจ้อมๆดังถี่ๆขึ้นมา คือมันแรงมากหนูก็เลยหันกลับไปดู คือแล้วอีพลอยมันก็กรี๊ดขึ้นมาเว้ยแล้วแล้วก็วิ่งเข้าห้องไปอย่างเงี้ย หนูก็ต้องวิ่งตามไปดิใช่ป่ะใครจะไปอยู่คนเดียว เมื่อทุกคนถามพลอยเธอจึงเริ่มเล่าให้ฟังว่า ก็ตอนนั้นน่ะมองออกไปข้างนอกแพ พลอยเห็นเรือเล็กๆลอยน้ำเข้ามาใช่ไหม แล้วพอมองดีๆอ่ะ คือมันมีผู้หญิงเว้ยผู้หญิงนั่งตัวตรงๆอ่ะ ผมยาวๆแล้วก็ตาโบสีดำอ่ะเออปากก็แสยะยิ้ม คือที่สำคัญพี่มันไม่ใช่เรือ คือ เขานั่งอยู่บนโลงศพอ่ะ แล้วก็ใช้มือยาวๆอ่ะคือยาวมากอ่ะเออเพราะคนนั่งหลังตรงอ่ะแล้วก็มือยาวอ่ะพายโลงนั้นอ่ะเข้ามาหา คือหนูจะอยู่ได้ยังไงอ่ะพี่หนูก็ต้องวิ่งสิ หลังจากได้ยินสิ่งที่พลอยเล่าทุกคนก็รู้สึกหวาดกลัวจึงตัดสินใจเปลี่ยนที่พักไปยังบ้านพักของอุทยานที่ปลอดภัยกว่า และเรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคุณรามกับเรื่องแพ้สยอง ส่งเรื่องเล่าของคุณมาให้หลอนก่อนนอนทำเป็นแอนิเมชันแบบนี้ได้นะครับ ส่งมาได้ที่อีเมลที่วางไว้ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ